พักรถพักคน ทางหลวงหมายเลข36มุ่งหน้าระยอง ขอบคุณปั๊มคาเทคที่มีสถานที่พักรถดีๆมีวิวสวยๆให้ถ่ายภาพ ขอบคุณปั๊มคาเทคครับ cameo วันที่2ก็ออกจากโรงแรมแล้วนะครับเช้านี้ นี่คือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนถือว่าสะอาดครับ 1,100 บาทสะอาดอาหารเช้าก็โอเค อาจจะมีเอียงนะ จะต้อง เขาเรียกว่าน่าจะเป็น อุโมงค์ต้นไม้นะ
เออสวยดี
เขาก็ปล่อย ไอน้ำความชื้นเข้ามามันชื้นๆไปต่อเดี๋ยวไปขึ้นรถ
ขึ้นรถราง
รางไปชม
ชมอ่างเก็บน้ำดอกกราย
ทุ่งทานตะวันสันอ่างฟาร์มแก่ทางนี้เลยนะจ๊ะ
ก็จะจอดแล้วเบรกแล้วก็จะลงให้ได้ถ่ายรูปนะครับ
ทุ่งทางตะวันอ่างเก็บน้ำดอกกราย
แล้วก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใช่ครับโอเคครับแล้วก็ถ้า
หรือพฤกษศาสตร์
ใช่ วันนี้เปิดให้เข้าได้ก็เลย เดี๋ยวเราได้ขึ้นมาแล้วนะ ตรงเลยนะ เห็นนะ เส้นตรง
เมื่อกี้ที่เรานั่งรถรางมาไง เราวิ่ง จะมีเฉพาะช่วงมีงานแหละ
ฮะ
เฉพาะช่วงมีงาน1 ถึง 7 ธันวามีไฟอ่ะ ตาม
เมื่อคืนส่องไฟอยู่นะ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประ